สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พบกับ Paris กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ Paris ดีใจมากเลย เพราะว่าของขวัญจากสวงสวรรค์มาส่งแล้วค่ะ ของขวัญปีใหม่ ไม่ใช่สวงสวรรค์อะไรหรอกค่ะ budget ตัวเองนะคะ ก็สั่งมาจาก Amazon นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตื่นเต้น ไปลุ้นด้วยกันเลยค่ะว่ามันคืออะไร มาแกะกันเลยนะคะทุกคน ขออนุญาตยืนนะเพื่อนๆ มีอีกหนึ่งกล่องข้างในค่ะ ทำไมมันดูเล็กจัง โอเค ซีลมาอย่างดีเลย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ แกะไงนี่ อ๋อ นี่ค่ะเพื่อนๆ มันจะมี มันจะมีที่ให้ดึงแกะตรงนี้เลย หลังจากที่ Paris Unbox มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวใช้กรรไกรหลายครั้งนี่ค่ะแทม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 ออกยังอ่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เห็นปะ นี่ นั่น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 จ้าจ้า มันคือ iPad Pro ค่ะทุกคน คืออะไรที่เป็นของ Apple แล้วมันมีคำว่า Pro นะคะ มันก็คือว่าประสิทธิภาพมันเนี่ยก็จะดีกว่ารุ่นปกติรุ่นธรรมดา เช่น MacBook MacBook Pro อะไรแบบนี้อะค่ะดีใจมากเลย ทุกคนแพรรี่จะได้เอามาทำ YouTube ให้เพื่อนๆดูนี่แหละ ไปแกะเลยนะ นี่ค่ะข้อมูลข้างหลังก็จะเป็นรุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้วนะคะ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะเพื่อนๆก็คือประมาณ เจ็ด เดือนที่แล้วค่ะ โอ๊ยตื่นเต้นน่ะ ไม่แกะได้ไหมนอนกอดก่อนคืนนึงอ่ะทุกคน <laughs> แต่ต้องแกะนะเพราะว่า iPad อันเก่าผลิตเก่าแล้ว มีซีลอีกอ่ะ มีสายชาร์จข้างในค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีซ็อกเก็ตที่เป็นตัวหัวชาร์จค่ะ แล้วก็คู่มือจ้ะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะตัวเครื่อง นี่พลิสสั่งเป็นสี silver นะคะทุกคน อันใหญ่ไหมหรอ เพื่อนๆว่าอันใหญ่ไหมพลิสว่าโอเคนะ เดี๋ยวพลิสเอา iPad อีกอันของพลิสให้ดู เป็นรุ่นเก่าแล้วแหละ เทียบกันเลย แต่อันนี้ใส่เคสอยู่เนาะ ก็หนา หนากว่าอยู่แล้วเนาะ หนา หนาพอๆกับ iPad รุ่นเก่าใส่เคสนั่นแหละ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพลิสจะเอาตัวพลาสติกออกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย อันใหญ่ดีจังเลย ตัวกล้องนะคะ ก็ยังอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม ไม่ใช่สิทุกคน ใช่ไหม เออใช่ <laughs> ตัวกล้องนะคะ ก็อยู่ด้านข้างเหมือนเดิมค่ะทุกคน ค่ะ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วนะคะ เป็นตัวที่เป็นชิป เอ็ม วัน นะคะ ที่เหมือนกับอยู่ใน MacBook Air หรือว่าใน iMac รุ่นล่าสุดนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าต้องใช้โปรแกรมอะไรที่มันมีการประมวลผลประสิทธิภาพสูงๆเนี่ย มันก็จะมันก็จะน่าจะได้ประสิทธิภาพที่ดี เพราะว่ามันเป็นชิปตัวเดียวกันกับที่ใช้ในตัวโน้ตบุ๊กตัวคอมพิวเตอร์ ถูกไหมคะเพื่อนๆ Paris ก็จะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพตัดคงตัดคลิปอะไรก็คงจะดีขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นมินิเขาเรียกว่ามินิ แอล อี ดี นะคะ เป็น Liquid Retina เอช ดี อาร์ ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยจะทำให้ภาพเนี่ยแสดงเป็นแบบ เอช ดี อาร์ ได้ก็จะมีความแสงสว่างที่ดีขึ้นด้วยค่ะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้มีถ้าเราใช้โปรแกรมซูมกับมัน เราก็สามารถที่จะจับภาพเราได้ คือกล้องมันจะตามหน้าเราอะค่ะ เวลาเราแบบหมุนซ้ายหมุนขวา ขยับนู่นขยับนี่อะไรประมาณนั้นนะคะ เพื่อนๆ นี่แหละ เจ๋งไหมล่ะ ในส่วนของสายชาร์จน่ะที่ชาร์จมันก็จะเปลี่ยนไปจากรุ่นเก่าๆของ Paris ตัวนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆดูสายชาร์จนี่ เดี๋ยว Paris ให้ดูนะ เนี่ยหัวมันจะแบบเนี้ยมันจะไม่เนี่ยมันจะไม่ใช่เหมือนสายชาร์จรุ่นเก่าๆของ Apple และมันเปลี่ยนไปสายชาร์จนี่เขาอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆ Thunderbolt อะไรเนี่ยมันจะทำให้การโอนถ่ายข้อมูลนะคะมีประสิทธิภาพที่เร็วขึ้นประมาณนั้นแหละ Paris ก็เลยซื้อตัวนี้มาได้เวลาเปลี่ยนแล้วเนาะอันเก่าของเราก็ใช้มานานแล้วอะทุกคน เดี๋ยวไปดูกล่องอื่นกันนะคะว่าอีกสองกล่องของ Paris เนี่ยมันมีอะไรอยู่อยู่แค่นี้ มันคือ Apple Pencil Generation ทู ค่ะเพื่อนๆ แกะเลยนะ เป็นคู่มือแล้วก็นี่ค่ะตัว Pencil ของมัน พาย Apple Apple Pen ไหมล่ะทุกคน นี่ค่ะเขาบอกว่ามันสามารถเอามาติดกับ iPad อย่างนี้ได้เลย เพราะว่ามันเป็น magnetic นะคะ นี่เป็นไงอ่ะ ไม่ต้องกลัวหล่นไปไหนเลยอ่ะ <laughs> ติ๊ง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 นี่ไงเพื่อนๆเห็นปะติดได้เลย เผื่อแบบว่า ดีทรงดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบ Paris ต้องเขียนขอบคุณผู้ติดตามช่อง Paris อะไรแบบนี้ทุกคน เอามาจากกล่องสุดท้ายค่ะทุกคน มันคือ ขาตั้งค่ะ Cable stand แล้วก็ต้องมีขาตั้งด้วยนะทุกคนนะ นี่ โอ้โห Lifetime Product Warranty ด้วยเห็นไหมรับประกันตลอดชีวิตการใช้ <laughs> รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ขาตั้งเนี่ยหนัก หนัก หนักเลยอ่ะ เออจริง แต่มันก็ต้องหนักอะเนาะ ไม่งั้นมันรับน้ำหนัก iPad เราไม่ไหวมั้ง ใช่ป่ะทุกคน เป็นอย่างนี้นั่นเองค่ะ แล้วเราก็หนีบเหรอ โอเค โอ้ เราก็ต้องหนีบน้อง iPad ของเรา โอเค โอเค ได้แล้วทุกคน Paris ก็มีที่ stand แล้วก็แต่มัน stand แล้วมันไม่มีพื้นที่ให้ปากกา Paris ดูดเลยอะ อ่ะ วางไว้ก็ได้ เดี๋ยว Paris จะกดเปิดนะคะ ไม่รู้จะมีแบตเตอรี่อยู่บ้างหรือเปล่า ก็เปิดที่เดิมเลยค่ะ ที่เปิดก็อยู่ตรงหัวข้างบนเนี่ย ติดแล้วทุกคน แทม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  คุณ Apple ว้าว เปิดได้รวดเร็วเป็นไง เขาขึ้นมา hello แล้วล่ะทุกคน สวัสดีดูสีสิจ้า อือหือ โอเค ตามนั้นนะคะ ค่าสำหรับค่าเสียหายนะคะ ก็คืออตัวปากกาเนี่ย Apple Pencil Generation ทู นะคะ ที่อังกฤษขายอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ค่ะ แล้วก็ตัว stand นะคะ ตัวตั้งขาตั้งเนี่ยอันนี้แพรรี่ซื้อมา ยี่สิบ ปอนด์ แล้วก็ตัว iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่ ใส่ซิมไม่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ขนาดของมันก็คือห้าร้อยสิบสอง จี บี ค่ะ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ก็รวมทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ ก็ตกเงินไทยประมาณ เจ็ดหมื่น ประมาณ เจ็ดหมื่น นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามกันนะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะพลิสได้มีกำลังใจในการตัดคลิป ให้เพื่อนๆดูต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ